ไปกันที่ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนะฮะเลี้ยงอาหารพระราชทานแก่ผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดหนองคาย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในปีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษาครับ ที่เรือนจำจังหวัดหนองคายนะครับนายวิรัต ลิ้มสุวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมด้วยนางพจนาลิ้มสุวัฒน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดหนองคายนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายนะครับพร้อมด้วยสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยสมาชิกเหล่ากาชาดชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดหนองคายและสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดหนองคายนะครับและทหารจากกองกำลังรักษาความสงบประจำจังหวัดหนองคายได้ร่วมกันเลี้ยงอาหารพระราชทานแก่ผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำหนองคายนะครับเนื่องในโอกาสสัปดาห์วันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในปีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา กิจกรรมครั้งนี้ฮะได้มีหัวหน้าส่วนราชการและภาคเอกชนได้มอบเงินสนับสนุนในการจัดเลี้ยงอาหารกลางวัน อาหารจัดเลี้ยงประกอบไปด้วยก๋วยเตี๋ยวนะครับขนมจีนน้ำยา น่องไก่ทอดส้มตำแล้วก็ผลไม้สดนะครับนอกจากนั้นฮะ ยังได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวสำหรับผู้หญิงให้แก่ผู้ต้องขังหญิงด้วยโดยจัดเลี้ยงอาหารกลางวันพระราชทานนะครับแก่ผู้ต้องขังหญิงและเจ้าหน้าที่จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย รายครับ